เรือใบ Legend ยอดกัปตันเรือใบสีฟ้า แว็งซ็อง กอมปานี ถ้าจะถามว่านักเตะคนไหนที่เป็นการเซ็นสัญญายอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนหรือยุคหลังที่กลุ่มทุนจากอาบูดาบีเข้ามาเป็นเจ้าของทีม แน่นอนว่าคนคนนั้นเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากสุภาพบุรุษผู้ซึ่งมีวาสนาชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงสี่ครั้ง นั่นก็คือแว็งซ็อง กอมปานี ปราการหลังยอดนักรบสัญชาติ Belgium หนึ่งในแข้งยุคบุกเบิกนำร่องความรุ่งโรจน์จากทัพเรือใบสีฟ้าผู้ซึ่งนำพาเรือรบลำนี้เล่นอยู่บนเวทีลีกสูงสุดอังกฤษ ไม่เคยทำดีจบฤดูกาลต่ำกว่าอันดับที่สี่แม้แต่ซีซั่นเดียว นับตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แว็งซ็อง กอมปานี เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งกับทีมอันเดอร์เลช ก้าวขึ้นไปได้กับทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสาม พาทีมคว้าแชมป์ลีก Belgium ได้ถึงสองสมัย พ่วงด้วยดีกรีนักเตะยอดเยี่ยม และดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของจูปิเลอร์โปรลีก แน่นอนว่าด้วยผลงานระดับนี้ กอมปานีย่อมเป็นที่จับตามอง และตกเป็นเป้าหมายของทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป แต่ในปี สองพันหก เขากลับเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทัพฮัมบูร์กในเยอรมัน เพื่อเป็นตัวแทนของดาเนียลฟานบุยเต็ง รุ่นพี่ในทีมชาติ ที่ย้ายออกไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก แต่การมาเล่นกับทีมสิงห์เหนือในเวทีบุนเดสลีกานั้น ไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำของกอมปานี การถูกจับไปเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดนัก บวกกับการกำศึกหนักติดต่อกันมาหลายปี ทั้งที่เขาเพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ไม่นาน ทำให้เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่เป็นระยะ กระทั่งการไปรับใช้ทีมชาติบ้านเกิดในโอลิมปิกเกมที่จีนนั้น กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายระหว่างตัวเขากับทีมสิงห์เหนือ และในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันแปด เขาได้ย้ายเข้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง หรือ สิบ วันก่อนที่มหาเศรษฐีจากอาหรับเข้ามาเป็นเจ้าของทีม และอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่เขาย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น เกิดจากการโน้มน้าวของมาร์คคิวผู้จัดการทีมของซิตี้ในเวลานั้นเอง การออกสตาร์ทของกอมปานีกับเรือใบสีฟ้านั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด สองฤดูกาลแรกในถิ่นเมนโรดทีมแทบไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ฟอร์มการเล่นของวินนี่ก็ไม่ต่างจากตอนอยู่กับฮัมบูร์ก จนกระทั่งการเข้ามาของโรเบโตมังชินีกุนซือชาวอิตาเลียน สามารถดึงศักยภาพความเป็นผู้นำของแวมซองออกมาได้ มังชินีช่วยปลุกไฟในตัวของกอมปานี ฟอร์มการเล่นที่ดุดัน การเข้าสกัดบอลที่ห้าวหาญครั้งตอนวัยรุ่นได้กลับมาลุกโชนอีกครั้ง พร้อมทั้งยกระดับการเล่นของทัพเรือใบสีฟ้าขึ้นมาอย่างชัดเจน ฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ พวกเขาพลิกสถานการณ์จากทีมกลางตารางขึ้นมาจบอันดับที่ ห้า ซึ่งมันคืออันดับสูงสุดเท่าที่ซิตี้เคยทำได้ในพรีเมียร์ลีก เพื่อที่จะขยายขนาดของทีมให้มีความพร้อมต่อการไล่ล่าความสำเร็จ พวกเขาเสริมสตาร์ดังเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์ และปีต่อมา กอมปานีได้เปลี่ยนหมายเลขเสื้อจาก สามสิบสาม มาสวมเสื้อหมายเลข สี่ ซึ่งมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป เขาจะเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีม ฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นั้น แชมป์สมัยแรกแมมซองกอมปานีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เริ่มขึ้น เมื่อพวกเขาสามารถเอาชนะสโต๊กซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ซิวถ้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพซึ่งเป็นการแชมป์เบิ่งร่องกับทีมสีฟ้าจากเมืองแมนเชสเตอร์นั่นเอง จากมาตรฐานฟอร์มการเล่นของเส้นคงวามากขึ้น จนวินนี่มีชื่อเป็นทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ทำให้ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นั้น เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมถาวรของสโมสร ต่อจากคาร์ลอส เตเบส ซึ่งซีซั่นดังกล่าวนั้น คือซีซั่นดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของกอมปานีเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม สภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง แทบไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนใดๆตลอดทั้งฤดูกาล เขาลงสนามเกือบ ห้าสิบ นัด สวมปลอกแขนกัปตันทีม รับบทฮีโร่ขึ้นโขกประตูชัยดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่ สามสิบหก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพาทัพเรือใบสีฟ้าเข้าไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่ายูไนเต็ด ถึงแม้ว่าซีซั่นดังกล่าวนั้นโรบินฟานเพอร์ซีที่สร้างผลงานที่เหลือเชื่อในปีสุดท้ายกับอาร์เซนอลสามารถคว้ารางวัลเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ไปครอง แต่อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งดาวเตะยอดเยี่ยมประจำปีอย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกก็หนีไม่พ้นปากกาหลังชาว Belgium อยู่ดี แว็งซ็อง กอมปานีนั้นคือกองหลังคุณภาพสูงเท่าที่ซิตี้เคยมีมา เขาเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน สาวกซิตี้เซนต่างรู้ดี ไม่ว่าจะอยู่ในห้องแต่งตัว ในสนามซ้อม หรือแม้กระทั่งภายในสโมสร อิมแพคที่เขามีต่อทีมนั้น มันยิ่งใหญ่และเหลือเชื่อมาก นับตั้งแต่วินาทีที่วินนี่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมนั้น ไม่เคยมีซีซั่นไหนที่ทีมจบฤดูกาลต่ำกว่าอันดับ สี่ เลย กอมปานีคว้าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ สิบสอง แชมป์ เป็นแชมป์ลีก สี่ สมัย แชมป์ เอฟ เอ คัพ สอง สมัย แชมป์ลีกคัพ สี่ ครั้ง และคอมมูนิตี้ชิลด์อีก สอง ครั้ง จากการลงสนามทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ นัด ทำไป ยี่สิบ ประตู และหนึ่งในประตูที่ทุกคนไม่มีวันลืมนั้น คือลูกยิงไกล สามสิบ หลาใส่เลสเตอร์ซิตี้เมื่อ หก พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า มันคือเกมลีกนัดรองสุดท้าย ซึ่งพวกเขากำลังขับเคี่ยว และเดิมพันแชมป์ทัพหงส์แดงอย่างดุเดือด ไม่สามารถทำคะแนนหล่นหายได้แม้แต่แต้มเดียว ในเกมนี้มีทั้งความอึดอัดและความกดดันสูง เมื่อสกอร์ยังเป็นศูนย์ทั้งสองฝั่ง กระทั่งในนาที เจ็ดสิบ กอมปานีรับบอลจากลาปอก ก่อนสับไกลเต็มแรง ไม่สนเสียงเรียกตะโกนจากเพื่อนร่วมทีม บอลพุ่งเสียบตะข่าย กลายเป็นประตูชัยให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในที่สุด ในฤดูกาลอำลาของวินนี่นั้น เขาพาทีมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการเป็นทีมแรกบนเกาะอังกฤษ ที่สามารถคว้าได้ทุกแชมป์ภายในซีซั่นเดียว ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ รวมไปถึงคอมมูนิตี้ชิลด์ แม้ว่าในปัจจุบันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีเซนเตอร์แบ็กคุณภาพดีอยู่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นจอห์นสโตนที่กลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง ทั้งในสโมสรและทีมชาติ รูเบน ดีอาร์ตเจ้าของรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกคนล่าสุด หรือไอมาลิกลาปอกกองหลังป้ายแดงกระทิงดุที่สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งในทีมชาติ แต่ผมเชื่อว่าแฟนๆสาวกซิตี้แซนยังคงให้ความเคารพ และคิดถึงปะการังชาว Belgium ที่มีชื่อว่าแวมซองกอมปานี แน่นอนว่ากอมปานีจะเป็นกองหลังที่ดีที่สุด และเป็นกัปตันทีมที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่ซิตี้เคยมีมา